แหวนหยกดีไซน์ลายเมฆทองแบบนี้มีหนึ่งเดียวค่ะ ดีไซน์เด่นของวงนี้คือลายเมฆทองอันเป็นมงคลได้รับแรงบันดาลใจจากลายเมฆมงคลที่พบได้มากในงานเครื่องประดับจีน รวมถึงสถาปัตยกรรมสำคัญของจีนหลายแห่งค่ะ ความหมายของเมฆมงคลคือความโชคดี ความรุ่งเรือง และการไหลเวียนของพลังซี่อย่างไม่ติดขัด ใครที่ชอบงานที่มีความหมายดีๆแฝงอยู่วงนี้ถือว่าครบมากค่ะ ใช้หยกพม่าแท้โทนสีเขียวเข้มน้ำหนักถึง สิบ กะรัต เจียระไนทรงหลังเบี้ยแปดเหลี่ยมสื่อถึงเทพผู้คุ้มครองทั้ง แปด ทิศ ซึ่งเป็นความหมายมงคลของชาวจีนโบราณ ตัวเรือนทำจากเงินแท้น้ำหนักรวมทั้งวงประมาณ สิบหก กรัม ดีไซน์นี้มีหนึ่งเดียวไม่ซ้ำแบบใครค่ะ สัมผัสแรกที่มองคือความรู้สึกนิ่งมั่นคงและภูมิฐาน ใส่แล้วเต็มหน้านิ้วดูเด่นกำลังดี และยังช่วยเสริมความมั่นใจให้กับผู้สวมใส่อีกด้วยค่ะ ถ้าใครชอบเครื่องประดับที่มีความหมายดีๆลึกซึ้งแบบนี้วงนี้ตอบโจทย์มากค่ะ ถ้าชอบงานสไตล์นี้ฝากกดติดตามร้านหยกรวยไว้ได้เลยนะคะ จะมีงานสวยๆมาให้ชมตลอดค่ะ